อันนี้หนูก็เจ็บใช่ไหมคะลูก
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
อันนี้ไม่เจ็บหรอ
เห็นไหม เห็น เอาอย่างนี้แล้วกัน เป็นแผลแต่เขาบอกว่าเขาไม่เจ็บ แต่จริงๆก็คือเขาเจ็บ คือเขาอาจจะบอกไม่ถูกว่าเออ
ก็นั่นแหละอืม
อันไหนเจ็บไม่เจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่น้องไม่ต้องไปใส่ยาอันนี้นะ
ครับ
หาหมอกินยา บอกแต่ที่พี่เอื้อมบอก แล้วแผลเราก็จะได้หายไว หาหมอกินยาหาร้านตัดคู่กันไป เนี่ย อุปสรรคของเขาคือก้อนแข็งเนี่ย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ
เห็นไหม เลาะออกก็ดูดีละ ความยาว ค่อยๆตัด กินทีละนิด ด้านข้างห้ามตัด ด้านข้างถ้าเราไม่ตัดเราจะไม่เป็นเล็บขบ แต่ถ้าเกิดเราตัดไปแล้วทีนี้เล็บมันจะออกมายากเพราะเนื้อมันเยอะ มันก็จะมาหุ้ม แล้วมันก็จะมาแทงอยู่ใต้เนื้อ นะคะ เจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บครับ
มีอะไรทักพี่เอื้อมได้ตลอด เดี๋ยวแอดไลน์กันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ตอนเอาออกน่าจะเจ็บนิดนึง นิดนึงนะคะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม อืม
อืม
อืม ลูก
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเก่งมาก
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เก่งจังเลย พี่ก็กังวลกลัวหนูเจ็บ
ใช่ค่ะ